มาแล้วครับทุกคน รถไฟนำเที่ยวครับทุกคน รถไฟนำเที่ยว โอ้โห คนทุกคนพี่น้อง ดู ดูครับพี่น้อง ดูครับ คนเยอะจริงๆ พี่น้อง โอ้โห อยากไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม รถไฟนำเที่ยว ถ้าใครจะไปก็จองก่อนนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม จังหวัดลพบุรีพี่น้อง เยอะจริงๆ ครับทุกคน เยอะจริงๆ ครับ โอ้โห ดูดิ ประเทศไทยทุกคน ประเทศไทยเขาจัดรถไฟนำเที่ยวครับทุกคน รถไฟนำเที่ยวครับ
โอ้โห วันนี้ชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนนำเที่ยว ขบวน 921 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ รถไฟลอยน้ำครับทุกคน รถไฟลอยน้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2567 เนาะ วันนี้บ่าวต้นอยู่สถานีกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองทุกคน
ปลายทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วครับ เจอกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ จังหวัดลพบุรีนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าบ่าวต้นเป็นคนที่มักรถไฟสุดๆ ทุกคน มื้อนี้บ่าวต้นลางานมาถ่ายรถไฟให้พี่ให้น้องเบิ่งโดยเฉพาะเนาะทุกคน รถไฟนำเที่ยว ถ้าไผสิไปต้องจองล่วงหน้านะทุกคนเนาะ บ่าวต้นไปถามเบิ่งแล้วเต็มหมดทุกคน เต็ม 2-3 เดือนเลย ปีหน้าบ่าวต้นตั้งใจว่าสิจองไว้แต่หลังสงกรานต์ บ่าวต้นสิจองไว้เลยทุกคน ถ้าว่าจองช้านี่แม่นนี่แหละทุกคน ผิดหวังทุกคน ผิดหวังเนาะ ผิดหวัง ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับผม มีความสุขทุกๆ คนนะครับ ไปแล้วครับทุกคน น้องไปแล้วครับ มีความสุขนะครับผม ว้าว พี่น้อง อันนี้น่าจะตู้แอร์เนาะทุกคน ตู้แอร์ด้วย ตู้แอร์ โอ้โห ปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่ 2 นี่ทุกคน นอนได้นั่งได้ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ นี่แหละคือประเทศไทยทุกคนเนาะ กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ กระตุ้นเศรษฐกิจ กระจายรายได้จากเมืองสู่ต่างจังหวัด สุดยอดเลยครับประเทศไทยทุกคน เศรษฐกิจหมุนเวียน รายได้กระจายทั่วทุกภาคของประเทศ โอ้โห ทุกคนเนาะ เกิดเป็นคนไทยนี่โชคดีจริงๆ โชคดีจริงๆ ครับทุกคน โชคดีจริงๆ ทำงานมีตังค์แล้วก็ไปเที่ยวทุกคน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ รถไฟนำเที่ยวสายเหนือ นี่คือบรรยากาศสดๆ ตอนนี้เลยครับทุกคน 6 โมง 12 นาที วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2567 ตอนนี้บ่าวต้นเองยืนอยู่ที่สถานีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือว่าอาเซียนของพวกเราเนาะ นี่คือสถานีกลางบางซื่อ หรือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองทุกคน กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC อีกวันหนึ่งครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ไปเดินทางไปเที่ยวไหนขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพ ตลอดปลอดภัย มีความสุขทุกๆ คนนะครับ บ่าวต้นเองก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่เป็นวันหยุดของบ่าวต้น แล้วก็มาถ่ายภาพบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ รถไฟนำเที่ยวที่สถานีกลางบางซื่อ ให้พี่ให้น้องได้ชมกันทุกคน นี่ก็คือถนนอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อเนาะทุกคน ถนนอยู่ที่หน้าสถานีกลางบางซื่อนั่นเองทุกคน รถเมล์ 134 ก็จะวิ่งเข้ามารับผู้โดยสารอยู่ที่สถานีนี้ครับทุกคน แล้วก็ไปส่งที่สถานีขนส่งหมอชิตครับ บรรยากาศตอนนี้แหละครับทุกคน โอ้โห บ่าวต้นเองก็ไม่ได้เคยมาถ่ายบรรยากาศ หรือว่าไม่ได้เคยมาสัมผัสบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อทุกคน ดูตอนเช้ายิ่งสวยจริงๆ ครับพี่น้อง โอ้โห ตอนนี้ก็หมอกลงนิดๆ นึงทุกคน บรรยากาศกำลังดี กำลังดี อีก 10 ปีข้างหน้าสถานีแห่งนี้จะครบจบในที่เดียวเนาะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ รถไฟความเร็วสูง รถไฟ รฟท. รถไฟสายสีแดง จบในที่นี้ที่เดียวครับทุกคน นี่คือสดๆ หน้าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ บรรยากาศตอนนี้ ผู้โดยสารก็จะมารอรถเมล์ รถตู้ รถตุ๊กๆ อยู่ตรงนี้ครับทุกคนเนาะ สุดยอดเลยครับ โอ้โห พี่น้อง สวยงามมากครับ ถ้าใครมาแถวนี้ไม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปนี่ โอ้โห ถือว่าสุดๆ แล้วครับทุกคน สวยงามจริงๆ สะอาดด้วยครับทุกคน สะอาดด้วย คนมาใช้บริการเป็นจำนวนเยอะแต่ละวันแต่ละวัน แต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นไหมครับทุกคน ขยะไม่ค่อยมีนะครับ ขยงขยะไม่ค่อยมี แล้วก็มีต้นไม้ที่เขียว ทุกๆ สถานี ทุกๆ สถานที่อยู่ในประเทศไทยทุกคนจะมีต้นไม้ที่เขียวสดงดงามเนาะ นี่เลยทุกคน บรรยากาศตรงนี้นะครับ ໃນອະນາຄົດນີ້ ບ່າວຕົ້ນຄິດວ່າສະຖານີກຸງເທບອະພິວັດກໍຊິເປັນສະຖານີໜຶ່ງທີ່ນັກທ່ອງທ່ຽວຢາກມາທ່ຽວຊົມທຸກຄົນ ຢາກມາທ່ຽວຊົມ ຢາກມາຖ່າຍຮູບເນາະ ເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວອີກສະຖານທີ່ແຫ່ງໜຶ່ງ ບ່າວຕົ້ນເຊື່ອວ່າແບບນັ້ນ ເພາະວ່າເພິ່ນສ້າງ ເພິ່ນວາງແຜນອະນາຄົດໄວ້ແລ້ວທຸກຄົນ ວາງແຜນແບບວ່າຂ້າງໜ້າໄວ້ແລ້ວວ່າ ອະນາຄົດຕໍ່ໜ້ານີ້ຊິມີນັກທ່ອງທ່ຽວມາຢ້ຽມຊົມ ແລ້ວກະສ້າງລາຍໄດ້ໃຫ້ປະເທດໄທແບບມະຫາສານເລີຍເດ້ທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າປະເທດອິນໂດ ມາເລ ຫຼືວ່າລາວ ຂະເໝນ ກໍຢາກມາເບິ່ງແຫຼະທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າສະຖານີລົດໄຟທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນອາຊຽນ ແລ້ວກໍສວຍງາມແບບນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ໃຜທີ່ຢາກເຫັນ ບ່າວຕົ້ນ ຂະໜາດບ່າວຕົ້ນຢູ່ໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນ ບ່າວຕົ້ນກໍຍັງຢາກມາຊົມທຸກມື້ກໍບໍ່ເບື່ອເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າ ໂອ້ໂຫ ຮູບຊົງ ຮູບແບບທຸກຄົນ ເບິ່ງເອົາ ຮູບແບບຮູບຊົງໃນການກໍ່ສ້າງຕົວອາຄານເນາະ ຕົວອາຄານ ໂອ້ ເນາະ ບັນຍາກາດນີ້ສົດໆເລີຍທຸກຄົນ ບັນຍາກາດດີໆເນາະ ຕອນເຊົ້າໆ 6 ໂມງ ຢູ່ສະຖານີກາງບາງຊື່ ຫຼືວ່າສະຖານີກາງກຸງເທບອະພິວັດເນາະ. ບັນຍາກາດສົດໆ ຕອນນີ້ຖືວ່າບັນຍາກາດດີຄັບທຸກຄົນ ວ່າຝຸ່ນລະອອງ ຫຼືວ່າມົນລະພິດຢູ່ໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນນີ້ແມ່ນວ່າບໍ່ມີເດີທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຢູ່ໃນເມືອງແລ້ວມົນລະພິດຊິຫຼາຍ ແບບວ່າຫາຍໃຈຝືດເນາະ ແຕ່ວ່າບ່າວຕົ້ນສຳຜັດໄດ້ນີ້ວ່າ ມົນລະພິດນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະບໍ່ມີເລີຍແຫຼະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າປະເທດໄທເພິ່ນຈັດສັນເນາະ. ນີ້ກໍ 104 ครับ หมอชิตใหม่ ปากเกร็ดครับผม รถเมล์ครับ ใครจะเดินทางมาจากปากเกร็ดมาสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ นั่ง 104 มาได้ครับทุกคน ສຳລັບຄລິບນີ້ທຸກຄົນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທີ່ເຂົ້າມາຄອມເມັນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຕົ້ນຕະຫຼອດມາ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ. ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ໄປທ່ຽວເຂື່ອນປ່າສັກຊົນລະສິດ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີຄວາມສຸກ ເດີນທາງດ້ວຍຄວາມສະຫວັດດີພາບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຕົ້ນກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ບ່າວຕົ້ນຂໍລາໄປແລ້ວ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.